สวัสดีค่ะ มาต่อกันด้วย อี พี สาม ต่อเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ ต่อไปเส้นที่สอง หาเส้นที่สองก็ดูเลย ดูเนี่ย ดูไปตามทางเลย จะมี node หนึ่ง node สอง node ห้า node แปด อ่า แล้วก็ดูว่า node หนึ่งไปสองมันจะมี เอ เจ็ด ใช่ไหม เราก็ใส่ตั้งไว้เลย บวกกับ node สอง node ห้าก็จะเป็น ดี สิบเอ็ด ต่อไป node ห้า node แปดก็จะได้เป็น เอช สิบสาม บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ บวกกันแล้วได้ สามสิบเอ็ด นะคะ ได้ สามสิบเอ็ด ต่อไปเส้นที่สาม เส้นที่สี่ก็เหมือนกัน เราก็ดูอ่ะ เห็นไหมมันจะมีแบบเนี้ย node หนึ่งไปสาม ไป node ห้า ไป node แปด นะคะ ก็ node หนึ่งไปสามมันก็คือ อี แปด node สามไปห้ามันก็คือ อี แปด D เอ่อ อันนี้ บี แปด อันนี้ อี แปด แล้ว node ห้าไปแปดก็จะได้เป็น เอช สิบสาม แล้วก็มาบวกกัน ก็จะได้เป็น ยี่สิบเก้า ส่วน node เส้นท้ายนะคะ เห็นไหมมันมีมาเนี้ย node หนึ่งไปสามได้เป็น E บี แปด node สามไปหกก็จะเป็น เอฟ สิบ node หกไปเก้าก็จะเป็น ไอ สิบสี่ ก็มาบวกกัน มันก็ได้สามสิบสอง แล้วเราก็มาดูว่าเส้นไหนเส้นวิกฤตที่สุดนะคะ ก็สรุปแล้วมันจะมี ยี่สิบเก้า สามเอ็ด ยี่สิบเก้า สามสอง เส้นที่วิกฤตที่สุดก็น่าจะเป็นเส้นที่สี่นะ เพราะว่ามีระยะเวลาเยอะที่สุด สามสิบสอง เห็นไหม ก็จะได้เป็นเส้นวิกฤตก็คือเส้น บี เอฟ ไอ บี เอฟ ไอ เห็นไหม บี เอฟ ไอ เนี่ย เพราะว่ามีระยะเวลาเยอะที่สุดเนาะ ต่อไปเราก็ต้องมาดูว่าเส้น B เอ่อ งาน บี เอฟ ไอ เนี่ย มันลดงานได้กี่วันบ้างนะ มาดูในตารางนี้เลยที่เรากำหนดไว้ บี เอฟ ไอ ลดได้กี่วัน B ตรงนี้ลดได้สองวัน แปดลบสอง แปดลบหกเหลือสอง F ลดได้กี่วัน ลดได้สามวัน I ลดได้กี่วันวะ อันนี้สี่วัน อ๋อไม่ใช่ <laughs> โทษนะคะ เราต้องมาดูตรงนี้ เราต้องมาดูที่ค่าแรงอะ ต้องดูดูที่ค่าใช้จ่ายในการเร่งอะ เลือกที่น้อยที่สุด เหมือน B อะ มีค่าเร่งต่อวันห้า หนึ่งร้อยใช่ไหม F มีค่าเร่งหนึ่งร้อยต่อวัน I มีค่าเร่งห้าสิบต่อวัน เราเลือกที่น้อยที่สุด ก็คือห้าสิบใช่ไหม ห้าสิบคืออะไร ห้าสิบก็คืองาน I งาน I แล้วก็ได้เลย มันก็จะได้งาน I นะ มัน เราก็จะเลือกเป็นงาน I นะคะ เดี๋ยวจะทำสีไว้สักหน่อย งาน I ปุ๊บ โอเคนะ อันนี้ไม่เร่งงาน ก็คือไม่ได้เร่งอะค่ะ ไม่ได้เร่งก็คือ สามสิบสอง คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สามพันสองร้อย มาได้ยังไง สามสิบสอง ก็คือในช่องตรงนี้ที่เราคิดอะค่ะ เวลาที่สิ้นสุดของมันก็คือ สามสิบสอง นี่ไง สามสิบสอง แล้วก็เอา สามสิบสอง มาคูณกับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อย ก็คือตรงนี้นะคะ หนึ่งร้อย ตรงนี้เลยนะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย ตรงนี้คือเรากำหนดเองนะ โจทย์อันเนี้ย มันก็จะได้เป็น สามพันสองร้อย ใช่ไหม ก็จะได้อันนี้คือไม่ได้งานนะ แล้วก็ เราก็มาดู บี เอฟ ไอ งานที่น่าเลือกที่สุดคืองานอะไร งานที่เพิ่ม แต่ค่าใช้จ่ายน้อย ก็คือเมื่อกี้เราเลือกไปแล้ว ก็คืองาน I เพราะว่าค่าใช้จ่ายต่อวันแค่วันละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ฉะนั้นงาน I นะคะ จาก สิบสี่ ก็จะเป็น สิบ จาก สิบสี่ จากปกติทำ สิบสี่ เราก็เร่งมันเนาะ เนี่ย จากปกติทำ สิบสี่ เราก็เร่งมันให้เหลือเพียงแค่ สิบ วันเท่านั้นนะคะ เหลือ สิบ วันปุ๊บ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องมาคิดกระบวนการใหม่ ก็จะได้เป็น บี แปด บวก เอฟ สิบ บวก ไอ สิบ เท่ากับ ยี่สิบแปด มาได้ยังไงใช่ไหม ก็คือนี่ไง เมื่อกี้เราเลือกเป็นเส้นที่สี่ เส้นที่สี่ก็คือเส้นนี้ ถูกไหมคะ เส้นที่สี่ก็คือเส้นนี้ แล้วเมื่อกี้เราเร่งงาน เราเราเร่งงาน I ไป งาน I เมื่อกี้เห็นไหม ปกติทำงาน สิบสี่ วัน แต่เราเร่งก็จะเหลือ สิบ ก็เปลี่ยนจากตรงนี้ สิบสี่ เป็น สิบ นะคะ ก็เปลี่ยนตรงนี้ สิบสี่ เป็น สิบ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้เนาะ ก็จะได้เป็น บี แปด อันนี้คือ บี แปด บวก เอฟ สิบ ตรงนี้นะคะ บวกกับ ไอ สิบ เพราะว่าเราเร่งเนาะ เราเร่งก็เหลือก็จะเป็น ไอ สิบ จะไม่เป็น สิบสี่ แล้ว ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบแปด วัน อ่า ยี่สิบแปด วันนะคะ จาก จากปกติเราเร่ง เราเร่งทั้งหมด สาม ปกติมัน สามสิบสอง อะ ไม่เร่งอะ ไม่เร่ง สามสิบสอง แต่พอเร่งก็จะได้ ยี่สิบแปด ก็จะเหลือ ยี่สิบแปด วันในการทำนะคะ ทำงานน่ะ ก็วิธีคิดต่อไปก็คือเอา ยี่สิบแปด มาคูณกับ หนึ่งร้อย ตรงนี้นะคะ จำนวน จำนวนวัน จำนวน จำนวนการทำ อืม ค่ะ ก็เอา ยี่สิบแปด มาคูณกับ หนึ่งร้อย นะคะ เมื่อกี้เราเอาเท่าไหร่นะ เมื่อกี้มัน สามสิบสอง คูณ หนึ่งร้อย แต่อันนี้เราเร่งมัน เร่งมันก็จะได้เป็น ยี่สิบแปด คูณ หนึ่งร้อย บวก ห้าร้อย อะ แล้ว ห้าร้อย มาได้ยังไง ก็เพราะว่า นี่ไงคะ ระยะเวลาตรงนี้ไง ระยะเวลาตรงนี้ไง เพราะว่าพอเร่งแล้วอ่ะ มันก็จะ มัน โอเคนะคะ ห้าร้อย มาได้ยังไงก็มาได้จากตรงนี้เลยค่ะ อันนี้คือค่าใช้จ่ายในการเร่งต่อวันนะ ถ้าเร่งหนึ่งวันก็จะคิดห้าสิบนะคะ ทีเนี้ยเราเร่งสิบวัน เราเร่งสิบวัน เราเร่งสิบวัน คูณห้าสิบก็จะได้ห้าร้อย ใช่ เราเร่งเป็นสิบวันคูณห้าสิบก็จะได้ห้าร้อยนะคะ อันนี้ก็ดูจากที่อาจารย์สอนก็คิดอย่างนี้นะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็บวกลบคูณหารกันก็ได้แล้ว จะเป็นสามร้อย สามพันสามร้อยนะคะ เออ เร่งงานก็เพิ่มมาหนึ่งร้อยเนาะ แต่ระยะเวลาก็ลดลง แต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยนะ ก็ไม่ได้มากนะ เออ เนี่ยถ้าไม่เร่งปกติ สามพันสองร้อย แต่ถ้าเร่งก็จะเป็น สามพันสามร้อย ระยะเวลา ยี่สิบแปด วัน อืม ระยะเวลา ยี่สิบแปด วัน ถ้าไม่เร่งก็ต้องทำ สามสิบสอง วันเลยอะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ เอ่อ หากผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะ อืม คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้วิธีคิดเนาะ โอเค วันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ